母亲来电 โทรเลขจากคุณแม่ 母亲来电 โทรเลขจากคุณแม่ 一个年轻男子常年在外工作 ชายหนุ่มไปทำงานต่างเมืองเป็นเวลานานหลายปี 一个年轻男子常年在外工作 ชายหนุ่มไปทำงานต่างเมืองเป็นเวลานานหลายปี 已经有好几年没和未婚妻见面了 หลายปีมานี้เขาไม่ได้พบกับภรรยาที่ยังไม่ได้แต่งงานเลย 已经有好几年没和未婚妻见面了 หลายปีมานี้เขาไม่ได้พบกับภรรยาที่ยังไม่ได้แต่งงานเลย 有一天，他突然收到未婚妻发来的一封电报 วันหนึ่งจู่ๆเขาก็ได้รับโทรเลขจากภรรยาของเขา 有一天，他突然收到未婚妻发来的一封电报 วันหนึ่งจู่ๆเขาก็ได้รับโทรเลขจากภรรยาของเขา 无法再等下去了，只好与你父结婚，请原谅。หมู่จื้อ ฉันรอต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันต้องแต่งงานกับพ่อของคุณ โปรดให้อภัยฉันด้วย จากคุณแม่ 无法再等下去了，只好与你父结婚，请原谅。หมู่จื้อ ฉันรอต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันต้องแต่งงานกับพ่อของคุณ โปรดให้อภัยฉันด้วย จากคุณแม่ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ